นี่ มื้อนี้มีแดดแต่ว่าก็ยังหนาวคือเก่า เข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้องเอาขนมมาให้อีหยังกันล่ะให้สัตว์ ขนมปังมาให้สัตว์ อากาศมันหนาว เอามาถุงใหญ่เติบอยู่พุ่นน่ะ ไปแจกมาตั้งแต่พุ่นละต้นหน้าบ้านมันไล่มาโลด ไปช้อปปิ้งมาพี่น้องมื้อนี้ไปซื้อของมา ก็เลยซื้อขนมปังมาหลายนี่ขนมปังแนวนี้พี่น้องนี่ ก็ให้เขากินจักว่าอีหยังล่ะไอ้ กระรอกหรือนกอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในป่านี่ ที่กวางก็กินแต่พี่น้องกวางมากินยืนกิน เพราะว่าพะแว่อยู่หั่นดอก ก็เฮาก็ให้ไป ไผสิกินก็กินไปตัว เอามาบริจาคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขากิน ผู้เขาอยู่ป่าผู้เขาหากิน ธรรมชาติของเขาล่ะว่าแต่ว่าเฮาก็อยากให้เขากิน มันหอมดีเนาะ ขนมปังก็มาอยากให้เขากินนำ เมื่อวานนี่เอาไปอันคั้นส้มอยู่เด้อันนี้นะ อิหยังก็ล่ะ อัน กระเทียมป่าดิคั้นส้มอยู่เมื่อวานนี่ มื้อนี้ก็สิมาเอาอีกหั่นล่ะ เอาซุมื้อล่ะพี่น้องบัดนี้ซื้อเนื้อมามื้อนี้ซื้อเครื่องในซื้ออิหยังมานำ สิมาอ่อมหั่นนะ คือสิแซ่บหั่นเด้ อ่อมใส่อัน นี้เว้ยแซ่บคักกันเด้อพี่น้อง สิบ่เอาหลายดอกก็สิเอาพอจักกำจักหยังนี่ล่ะ เอาพออันถ้วยหนึ่งนี่กินผู้เดียวเนาะ เอาไก่อบมาให้เขากินนำ ประมาณขาหนึ่งนี่ล่ะแจกจ่ายพวกอยู่ในอันหลังบ้านไปนำ มันแบบว่าไก่อบนี่ก็คือว่ากระดูกมันนั่น กระดูกมันก็บ่เป็นอุปสรรคปานใดดอกเขาอบมาแล้วนะแบบยุ่ยๆแล้วนะพี่น้องข่อยว่าเด้มันบ่แข็งดอก มันบ่คือย่างคือหยังหั่นนะ นี่ล่ะ ก็มาให้ จิ้งจอก หมาจิ้งจอกพี่น้องกลางคืนมันมา มันสิมาทำลายสัตว์เฮานะไอ้ทำลาย สัตว์อื่นถ้าเขาได้กิน เฮาก็โยนไปไกลๆตัวพุ่นล่ะท้ายสวนพุ่นน่ะพุ่นโยนไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันมาใกล้ๆมันสิเสียงดังแล้วมันสิมาเป็นฝูง ฮ้องหอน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 บ้องบ้องขึ้นมาโลดหอนหอนรับกันแต่ว่าบ่ได้หอนหอนคือหมาบ้านเฮาเห็นผีเด้ หมาหอนแบบไอ้ ไอ้หอนแบบอันแหลมๆนะหอนเสียงแหลมๆดอก มันก็บ่เป็นตาย้านดอกหอนคือนั่นล่ะ ก็คือเสียงหมาล่ะแต่ว่ามันหันหอนอัน เสียงแหลมกว่ากันแน่หั่นนะ นี่ย่างไปย่างมาก็เห็นบ่ล่ะได้แล้วนี่ กระเทียมป่า พ่ออันนี้ก็ จอดเอาหั่นตัว นี่เอามาให้เขาเลาะนี่ เขาสิมาเลาะนี่ล่ะ กลางสวนกับท้ายสวนหมู่นี่ เลาะนี่หลังบ้านข่อยมันก็สิเป็นบ้านคนพี่น้อง อัน 5G มันฮอดอยู่เด้ เพราะว่ามันสิอ้อมมาจังซั่นเนาะทางนี่ อ้อมอ้อมมาจังซี่ นั่นเฮียนคนอยู่อันฝากหลังไปโน่น แล้วก็ไปทางนั้นแล้วก็สนามบินตรงนั้นเลยย่อมไปหั่นนั่นอีกจักหน่อยหนึ่งหั่นก็ไกลเติบจักหน่อยแต่ว่าหั่นบ่ไกลฮู้ว่ามันอยู่ประมาณนั้นนะ บ้านนี้ก็อ้อมวนมานี่บ้านนี้ก็สนามกอล์ฟก็อยู่นี่เด้บ้านซื้อหัวข่อยนี่ ไอ้เนี่ยเขาบ่ได้เผาอีหยังเลาะนี่เผาก็อยู่เลาะเฮียนเจ้าของพุ่นนะค่ะซั่นคือสิรบกวนเขาเจ้าอยู่ข่อยว่าเด้ ควันนะเนาะพี่น้องเนาะเมืองเขาเมืองอันสวยงาม เมืองไอ้ อีหยังก็ว่าสิว่าหยังล่ะ เมืองร่มรื่น ก็บ่อยากให้มีควันมีหยังนี่เอามาวางไว้จั่งซี้พี่น้อง นี่เอามาวางไว้จั่งซี้ ให้เขามาหากินเขา อย่าทำร้ายกันเด้อกินด้วยกัน สัตว์ทั้งหลายทั้งมวล นั่นนกเห็นบ่ มาเอาไหมนกเอ้ยนก มาขนมปังไหม เอาขนมปังไหมสีสวยจังเลยค่ะ ฮะ นกสีสวยจังเลย เอาขนมปังไหม แม่ถูกหวย4 ดอลลาร์อีกแล้ว <laughs> โอ้ ถือกหน่อยถือกนิดคักนี่ล่ะ มันถูกน้อยเกินไปมันก็ได้น้อย บ้านนี้เขาเปลี่ยนราคาเขาขึ้นราคาได้เลขก็ยังขึ้นราคาพี่น้อง <laughs> เลขขึ้นราคาเป็นแถวละ5 ดอลลาร์วะปกติ2 ดอลลาร์เนาะบัดนี้เป็น5 ดอลลาร์เลยเด้พี่น้องแต่ว่ารางวัลอื่นเขาก็เปลี่ยนเป็นเพิ่มขึ้นอยู่บ้านนี้อันที่ว่ารางวัลยิบย่อยมันเยอะเกินไปเขาก็ตัดทิ้งเด้ เมกะบอล่ะเขาก็ตัดทิ้งอ่ะ ฉันก็อ้าวเหรอ อันฉันซื้อมื้อนี้เขาก็เลยว่าให้ไปเขียนมาใหม่ว่าซั่น เขาก็บอกให้ข้อยเขียนอยู่เคาน์เตอร์แหละแต่ว่าอัน พ่อใหญ่ฝรั่งกำลังคิดเงินไอ้จ่ายของอยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อแหมไปรับเงินซื่อๆมื้อนี้ไปรับขึ้นเงินถูกหวย4 ดอลลาร์ <laughs> เป็นเงินไทยก็100 กว่าบาทหนึ่งดอกพี่น้อง เอาหยังล่ะมานี่ พอได้ซื้ออันขนมปังมาให้นกให้หยังนี่นะ รางวัลถืกส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้ตั๋ว ปิดป่าเลี้ยงวันนี้ ปิดป่าเลี้ยงถืก 4 ดอลลาร์ <laughs> ปิดป่าฉลองเลี้ยงถืกหวย เอามาเอาสิ นั่นเห็นไหม กระรอกมันมาเอาแล้วเห็นไหม นั่นเห็นไหม กินเลยลูก อร่อยนะ นั่นเห็นไหม ว้าย เขากินแล้วน่ารักมากเลย อร่อยนะจี อร่อยไหม นั่นเห็นไหม เต็มต้นไม้ ไม่เอาหรอก วางไว้ต้นไม้ เห็นไหมพี่น้อง มือข่อยใส่ถุงมือแล้วนะพี่น้อง มันขยายบ่ได้ แต่ว่าเห็นไหม เห็นแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะ จุ๊บจิบจุ๊บจิบกินนั่น เอ้ย น่ารักเลย เผลอๆ ก็สิเอาอันนี้แหละ ไอ้เฮ็ดเป็นหน้าปก อ้าว แล้ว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  เอา ย่างไปย่างมาก็ตดแตก ขอประทานอภัยเด้อพี่น้อง พี่ทนาย เว้าลัดไว้หมู่เจ้านะ เที่ยหมู่เจ้าได้ยินข่อยก็สิบ่อยากอายหั้นนะ เรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มาขี้มาตดเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้อง ว่ากันเถอะ มาเอาอีกลูก มาเอาอีกเร็ว เว้าหลายลมเข้าท้องก็ตดนั่นล่ะ แม่นบ่ อ่ะ นี่ตรงนี้เยอะแยะเลย มาเอาตรงนี้แล้วลูกเร็ว ฝนกะตกยามมื้อแลงเด้พี่น้อง ลางมื้อกะตกยามมื้อคืนตัวฝนน่ะนะ แต่มันกะตกซุมื้ออยู่ มันกะดีอยู่นะ มันคืออันนี้เดี๋ยวนะ ใบไม้มันหลาย เออ แต่หากดีใจพี่น้อง แต่เห็นแนวนี้เนาะ เห็นกับตาว่าเขามากินนี่ โอ้ ดีใจตัวนี้ ต้องเอามาเยอะกว่าเก่าแล้ววันหลัง วันนี้ซื้อห่อหนึ่ง ก็ประมาณ 3 ดอลลาร์กว่านี่แหละ นั่นละห่อใหญ่ยาวเลย ซื้อมาก็แจกมาตั้งแต่หน้าบ้านนู้น แจกมาเรื่อยๆ แจกมานำทางหั้นนะ ยายมานะพี่น้อง ยายมาคือเด็กน้อย ไอ้นิทานที่ว่าพ่อแม่เอาไปปล่อยแล้วเอาขนมวางนะ นั่นล่ะ แจกจ่ายเข้ามาเรื่อยๆ ตามมา เพราะว่าไม่อยากเอามาไว้จุดเดียว เพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องกินด้วยเนาะ สัตว์ชนิดอื่นเขาให้เขากินด้วยไง เออ ฉันก็คิดเผื่อแผ่ไปน่ะ เออ อยู่กับธรรมชาติก็ต้องไปจั่งซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พอมีหมู่มีสัตว์เป็นเพื่อนเนาะ ก็ว่ากันไป เอาผักไปกิน โอ้ มันใหญ่แล้วตัวนี้เห็นบ่ ได้ผักไปกินตัว ต้นนี้ เอาจนปงบ่ทันพุ่นเนาะ ไคแน่มันหลายอยู่ดอก อยู่หน้าบ้านก็หลายหลาย กินผู้เดียวนึงเนาะ ก็กินซุคาบ เอา เว้าง่ายๆ อะ เช้าสายบ่ายเย็นเป็นบ่เบื่อนะ เดี๋ยวก็อันนึ่งใส่ปลา เดี๋ยวก็อ่อมนั่นอ่อมนี่ เห็นบ่ล่ะ เออ ข้อยก็กินนั่นแล้วล่ะ มันก็หวานเนาะพี่น้อง มันหวานแซ่บ แม้แต่เจ้าสิกินกับอิหยังล่ะ กินกับขนมจีนก็แซ่บนะพี่น้อง กินกับป่นก็แซ่บเด้ มันหวาน มันบ่ได้กลิ่นกระเทียมเลยเด้พี่น้อง มันบ่คือตอนเฮาอัน ตอนดองนั่น ตอนเอาไปคั้นส้ม มันค่อยได้กลิ่นแฮงแฮง กลิ่นไอ้นั่น กลิ่นผักแป้นน่ะนะพี่น้อง บ่แม่นกลิ่นกระเทียมเด้ กลิ่นผักแป้นเลย เป็นกลิ่นผักไอ้กุ้ยช่าย คือว่าเอิ้นกุ้ยช่ายซะซั่นเนาะ ข้อยว่า มันกินได้หมดนั่นแหละ กินกับอะไรก็